พร้อมมากค่ะทุกคน เราจะมาหาปลากัด อันนี้คือรอยที่เราหาก่อนหน้านี้ เขาทำไงนะ อุ้ย มันจะเจอหรือเปล่า ต้องกวาดยาวไหมอ่ะ ฮะ
มันหนีหมดแล้วล่ะ ถ้าเธอทำอย่างนั้นน่ะ
อ้าว ต้องทำยังไงอะ
กวาดเข้าฝั่งสิ
อ้าว ก็กวาดแล้ว ยังไงวะ ก็เธอบอกฉันว่าให้ทำอย่างนี้
นั่นไงได้ เห็นไหมน่ะ ได้ตัวอะไรอ่ะ
ได้ฮวก ไหนล่ะ หอยคัน นี่ไง ตัวหนึ่ง
ได้ฮวก ปลาลูกปลาบูบ่ะ
ฉันคือฮวกน้อย <laughs> เอาไปลอยลำกัน
และหลังจากนั้นอิงก็หาอยู่นานเลยค่ะทุกคน แต่อิงอ่ะไม่ได้สักตัวเลย ก็เลยต้องให้มือโปรเขาหาค่ะ
ได้เหรอ อย่าบอกว่าได้จริงๆนะ
นี่ไง นี่ลูกปลากัดนี่
ฮะ ไหนเอามาดูสิ เอามา กัดไหมอ่ะ ปลากัด อุ๊ย เฮ้ย เอาไป
อันนี้ปลากัดแน่นอน
ไหน
หากวดมาใส่
เอามา
กัดตัวเมีย หากวดมาใส่ มันอยู่น้ำหยาง
กัดจริงไหม เออ อันนี้ปลากัด เพราะว่ามันมีสีฟ้าๆอยู่ที่หู อุ้ย
ถึงเราจะได้ปลากัดมาแล้วเราก็หาต่อนะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหนค่ะ
โห สามตัวหรือเปล่าเนี่ย สี่ตัว เขาเลือกก็ได้ อึ๊บ อันนี้เป็นปู ไม่เอา ไม่เอาปู เอาออก อึ๊บ อันนี้น่าจะปลากัดมั้ง ใช่ไหม ถ้าให้อิงดู โอ้ กัดเลย เนี่ย สังเกตมันจะมีหูสีฟ้าๆ อ้าย อันนี้ก็กัดแหละ เฮ้ย ปลากัดหมดเลยอ่ะ ตั้งเยอะ หางโบหรือเปล่าทุกคนดู
เหมือนหางโพเลย ว้าว อุ๊ย เกือบกลัวมาก
ห้ามคำ
ตัวนี้ตั้งชื่อว่าคลุกคลี คลุกคลิก คลุกคลิก เยอะเวอร์